เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา พันเอกสุรพงษ์ ยอดอินทร์ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม เป็นประธานในพิธี รับมอบเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทาน ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงห่วงใยราษฎร จึงได้มีพระราชกระแสรับสั่ง ให้ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ ผลิตเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ ทนทานต่อโรค และสามารถขยายผลต่อได้ พระราชทานให้กับประชาชน เมื่อเกิดภัยพิบัติ โดยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ได้นำเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน ขยายผลไปยังโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ในพื้นที่ชุมชนรอบค่าย สำหรับในวันนี้ได้นำเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน มอบให้กับโรงเรียนในโครงการ ทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ในพื้นที่รับผิดชอบได้แก่ โรงเรียนพระเทพญาณวิศิษฏ์อุดมวิทย์ ตำบลนิคมห้วยผึ้ง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายสมเกียรติคุ้มนายอ ผู้อำนวยการโรงเรียนพระเทพญาณวิศิษฏ์อุดมวิทย์ พร้อมด้วยผู้แทนนักเรียน และกำนันตำบลนิคมห้วยผึ้ง เป็นผู้รับมอบ เพื่อนำไปขยายผลต่อในชุมชน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ อำเภอห้วยผึ้ง ร่วมเป็นเกียรติในพิธี พร้อมกันนี้ เจ้าหน้าที่จากโครงการทหารพันธุ์ดี มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม และชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน กองพันมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ลงพื้นที่แนะนำการเพาะเมล็ด การบ่มเมล็ด การเตรียมดินปลูก เพื่อให้ได้ต้นเมล็ดพันธุ์พืชที่มีคุณภาพดี ซึ่งจะได้ผลผลิตที่ดีไว้รับประทานในโรงเรียน และส่งเสริมให้นักเรียนปลูกพืชผักไว้รับประทานเองที่บ้าน และสามารถนำไปจำหน่ายเพื่อเป็นรายได้เสริม รวมทั้งสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกในปีต่อๆไปได้ ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รายงาน